สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมวัวทองนะฮะ ก่อนจะรับชมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะ กดไลค์กด Subscribe นะฮะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาเพื่อนๆวันนี้นะกับทุนนะหนึ่งร้อยนะครับนะสำหรับเจ้าวัวนรกโชคลาภนะฮะ อ่ะลองดูกัน ขออยู่ที่เอ่อสองก่อนนะ ไปสองก่อนนะ อ่ะ auto สิบ ไปกันก่อนเพื่อนลุ้นกันเรื่อยๆ โดดมาสี่เวน หือไม่มา น่าเสียดาย จะไหวไหมไม่รู้นะเพื่อนๆนะ เกมวัวทองฮะวันนี้ มาแบบขำๆฮะสนุกสนุกนะ อ่ะ auto สามสิบเพื่อน ลองดูฮะ ใครที่นะฮะสาย Fortune Ox ก็มารับชมกันได้ฮะ วันนี้ก็ลองแบบทุนน้อยนะ สนุกสนานนะเพื่อนๆนะ เรียบร้อยส้มมา คำนวณมา อือหือ จะไหวหรือเปล่าเพื่อนวันนี้ลองดูกันฮะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจัดให้นะครับนะ อือหือ เบ็ดสองเดี๋ยวขอ ขยับหน่อยขยับหน่อย สู้เหนื่อยหน่อยนะ บอกเลยว่า ต่ำๆแบบนี้สู้เหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่าพอจะมีลุ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ขอขยับมาห้านะเพื่อนนะ ขอขยับห้า auto สามสิบลองดูฮะ อย่างน้อยมีคำนวณนะ ขอกระโดดสักหนึ่งกระโดดคูณสิบ ก็ถือว่าหรูหราแล้วฮะ โอ้โห วันนี้ คำนวณมาอย่างเดียวเลย โอกาสกระโดดจะมีหรือเปล่าเพื่อนๆ ลองดูฮะ มาดูมาลุ้นกันเพื่อน เอาสองไป ถ้าเกิดว่ายังมีโอกาสคำนวณแบบนี้นะ ยังมีโอกาสคำนวณแบบนี้ สวย เอามา กระโดด โอ้โห ไม่มาเว้ยเลย เทคนิคใครเทคนิคมันเพื่อน สไตล์ใครสไตล์มันฮะ ลองดูแล้วกันนะฮะ วันนี้ ลองดูเออ bet สิบ auto สามสิบนะ ขยับนะ จากสองไปห้า ห้าไปสิบ โอ้โห กระโดดไม่ติด กระโดดไม่ติดนะ เสียดายฮะ โดด โอ้โห ไม่มาเว้ยเลย คำนวณมาอย่างน้อยติดคำนวณมาก็ยังโอเคนะเพื่อนนะ อือหือ แต่ละดอกมาก็เบาหน่อยเพื่อน โอ้โหทองไม่ติด ทองไม่ติด ทองไม่ติด ส้มมา โอ้โหติดแต่ตัวเบาแล้วเพื่อน ตัวหนักไม่ค่อยมาฮะวันนี้ตัวหนักไม่ค่อยโดด โอ้โห นี่นะ ขออีกสิบออโต้เอามาลองดู โอ้โหโดดไม่ค่อยมาวันนี้โดดไม่ค่อยมา ส้ม ขอสามสิบดิ สามสิบสิบออโต้ มาดีมาดี มาช้านักแต่ขอให้มาแล้วกันเว้ย โอ้โห เอามา มาดิมึง มาดิมึงโอ้โห สามสิบเอาไปอย่าทำตามนะเพื่อนนะรับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะครับ นี่ หมดคือหมดนะฮะหน้าตักหมดหน้าตัก โอ้ย เอามาคำนวณหกสิบ ไปเรื่อยๆเพื่อน เอาแล้วขึ้นด่วนเลยเพื่อน โอ้โหไม่มา ติดไหมติดไหมห้าเจ็ดมาโอ้โหคำนวณมา ช้าเพื่อนอย่าช้าอย่าช้า อย่าช้ามา โอ้กระโดดยังไม่มาเลยเพื่อน โดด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 โอ้โหติด เว้ยเลย เอามาคำนวณมาเก็บเก็บมามึงเก็บมา เก็บมาเพื่อน โอ้โหวันนี้ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะ ไปสามสิบสามสิบเหมือนเดิมฮะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยคำนวณมาสู้ได้เพื่อน อย่างน้อยมีคำนวณแบบนี้ไปต่อได้ถ้าเกิดไม่คำนวณเลยนี่ยากอะ โอ้ยมาดีมึงมาดีมาดีวัวมาดี โอ้โหลุ้นตัวโกงเลยฮะเพื่อนนะ ใครสายฟอร์จูนนะฮะก็นะฮะมารับชมกันได้เพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะครับผม เอามา โดด อีเว้ยเนื้อไม่มา โอ้โหลุ้นลุ้นเลยมึง สี่ไม้ สี่ไม้ ลองดูดิ เอาเพื่อนห้าร้อยมาแล้วขอห้าสิบแล้วกัน ห้าสิบสิบเอาลองดูดิมา วัดไป วัดหน่อยวัดหน่อยวัดหน่อยมึง อย่าทำตามนะเพื่อนๆนะ อย่าทำตามนะ อย่าทำตามนะ โอ้โหหัวใจกูแทบจะลุ้น <laughs> เอามา เอามาเพื่อน เอามาเพื่อน โอ้โหห้าสิบแล้วมึงยังดันไม่ขึ้น ห้าสิบแล้วยังดันไม่ขึ้น ห้าสิบแล้วยังดันไม่ขึ้น มา โอ้โหมาเอาเก็บไปให้หมัดโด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 ด <laughs> ไม่มาไปต่อสามสิบเลยรอบนี้มา ลองดูกันนะ ไม่ไม่ไม่มันก็เราฮะหมดก่อนลองดู อย่าทำตามเพื่อนนะบอกเลยว่าอันนี้แม่งดวงไงดวงมันจริงๆ โอ้โหลุ้นให้โดดไม่โดดไม่มีโดดเลยเพื่อนวันนี้ เกมโคตรแข็งอะ แข็งจริงฮะวันนี้ยอมรับแข็งจริงเพื่อน แข็งจริงเพื่อน โอ้โห ดูมันแข็งดิเพื่อน ดูมันแข็งเพื่อนดูมันแข็งเพื่อน โอ้โหใครเจอก็ร้องหยี <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาดีมึงมาดี โดด โอ้โหไม่มีจริงวันนี้ไม่มีจริงเพื่อน ใครอยู่นี่โคตรแข็งฮะบอกเลยแข็งมาก อีกหนึ่งรอบเพื่อนอีกหนึ่งรอบเอามา มาประทัด โอ้โหเกมไม่โดด สู้เกมไม่โดดนะเพื่อนวันนี้สู้เกมไม่โดดตัวแพงไม่มีฮะตัวแพงไม่ค่อยโดดไม่ค่อยเจอ โอ้โห ใครเจอวัววันนี้บอกเลยว่าเป็นท้อแล้วเพื่อนมึงเอ้ย โหรอบนี้ไม่มีโดดจริงเพื่อน ไม่มีโดดจริงเพื่อน บอกเลยว่าโอ้โหโคตรแบบ เครียดเลย ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็คำนวณมา กูสู้ตา สู้แบบขมิบตาเลยเพื่อนเอ้ย <laughs> เอามาถึงเวลาสักทีสิบไม้ไม่เอาแปดสิบขอร้อยเลยกัน สิบไม้วัดใจไปกันเลย ไม่มาก็ไม่ต้องมา รอบนี้ไม่มามึงไม่ต้องมาดิเพื่อน ไม่มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนโอ้ย <laughs> มาดิเพื่อนโอ้ยเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเพื่อน ขอให้คำนวณมีคำนวณไม่ขาดทุนก็พอแล้วเอา สามสิบไปเลยเพื่อนเอาลองดู แม่งลุ้นกันเอาให้หนำใจไปเลย มาดี มาดี โดด โอ้ไม่โดดไม่ต้องเลย เอา ลองดู โอ้โหเกมมัน สองพันเลย โคตรยากเพื่อนวันนี้แบบโดดไม่โดดเลยนะ เรียบร้อย เรียบร้อยประมาณนี้ เอาขออีกหนึ่งขออีกสามสิบไม้สุดท้ายเอาสามสิบไม้สุดท้าย ไม่โดดคือพอแล้วนะเพื่อนนะวันนี้เกมโอ้โหไม่โดดจริงนะค่อนข้างแข็ง อย่างน้อยมีคำนวณนะ สู้จากร้อยฮะ สู้จากร้อยมาดิโอ้ยเอ้ยไม่โคตรแข็งจริงฮะแข็งจริงวันนี้เกม ดูได้ฮะเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะเพื่อนนะ ทำตามนี่มีโอกาสแบบโอ้โหเยี่ยงแน่ฮะ คูณสิบไม่มีเลยนี่คูณสิบไม่มีไม่เจอฮะโอ้โหโคตรแข็งวัวทอง คำนวณกับสู้เบ็ดล้วนๆฮะ สู้มือดีฮะเอ้ยสู้มือดีแบบนี้ชอบ <laughs> สู้มือแบบนี้พี่บังชอบ มาดี มาดีไม่เบ็ดร้อยเอาขออีก สิบไม้เอามา สิบยังไง ออโต้สิบยังไง นี่ไม่พันเก้าไม่ถึงสองไม่ถึงสองไม่ถึงสอง เอาห้าสิบสุดท้ายจริงๆเลิก ไม่มาเลิก ไม่มีโดดเลิก โดด โอ้ไม่โดดจริงเพื่อนวันนี้ กูละเชื่อเลย กูละเชื่อเลยเพื่อนเอ้ยเอา เอาห้าสิบไม้สุดท้ายนี้นะถ้าเกิดว่าไม่มาเดี๋ยวเราหยุดเลยนะไม่เอาไม่ต่อเลยนะ เพราะเกมมันค่อนข้างไปไม่ไหว ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะที่เข้ามาติดตามนะครับนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะอยากเล่นเกมอะไรให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมันเข้ามาได้นะครับ โอ้โหห้าสิบไม่ไหวว่ะ คือขนาดร้อยนะเพื่อนนะขนาดร้อยนะยังสู้มือไม่ได้เพื่อน แต่มันสู้มือเราก็สู้กลับฮะลองดูดิชอบฮะ ถ้าเป็นเกมวัวนี่ยังไงก็ได้หมดนะฮะ โอ้โหขนาดห้าสิบออโต้กูยังไม่ไหว โดดแม่งเอ้ยไม่มาจริงฮะ ไม่มาจริงว่ะเพื่อน สู้กันโอ้โหนานมากฮะ โดดดีเว้ย ไม่ไม่มีตกใจโดดกูเลยอ่าโอเคเพื่อนๆกดมือแล้วกันกูลองดูดิมามาเปล่า ไม่ไม่มาให้ถึง สองพัน ให้ถึง สองพัน เอาสุดท้ายจริงๆไม่มารอบนี้ขอบายบายเลยนะ ยิ่งเล่นยิ่งหลุดอ่ะเพื่อน เอาพันเก้าไปสองพันไปวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อโอ้โหทองก็ไม่ลงฮะส้มมา วิ่งต่อให้กูอีกหน่อยเพื่อน อีกหน่อยเพื่อน โอ้โห โดดดี โอ้โหไม่มาเลย เอา โดดโอ้โหยอมใจเลยวันนี้เพื่อน ยอมใจสำหรับวัวทองเลยนะวันนี้นะ เอามา มาเบามากฮะเบาบางจริงๆฮะ อ้าว โอเคเพื่อนประมาณนี้วันนี้ก็พอแล้วฮะ โอ้โหโคตรแข็งฮะวันนี้สู้จาก ทุนร้อยนะทุนร้อยนะฮะขยับมาประมาณนี้ก็ถือว่าไม่เอ้ยก็โอเคหลายเท่าอยู่นะก็วันนี้บอกเลยว่าวัวก็ไม่ง่ายนะฮะสำหรับวัวนะ เกมค่อนข้างที่จะเหนียวเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะก็ถือว่าวันนี้นะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมได้ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับบอกเลยว่าวันนี้นะฮะโอ้ใครเข้าวัวมาเนี่ยมีไก่หน้าผากแน่นอนโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย